รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยพุทธคริสต์อิสลามสยามเมืองยิ้มแดนดินถิ่นใต้เสียงกอรีแววมาแต่ไกลสุดแดนปักใต้ถิ่นดามควานทอง คนไทยรักสามัคคีใต้ร่มพระบารมีของไทยทั้งพ้องให้สันติสุขเกิดแก่พี่น้องให้สันติสุขอยู่คู่ดำความทองรวมกันผู้ร้องรักเมืองไทยใช่เลยให้สันติสุขเกิดแก่พี่น้องให้สันติสุขอยู่คู่ดำความทองรวมกันผู้ร้องรักเมืองไทยใช่เลย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ ห่างจากตัวเมืองยะลาไปเพียง 20 กิโลเมตร จะเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านต้นหยี ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลลำพญา ด้วยภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขา มีป่าไม้ปกคลุม และมีทางเข้าออกเพียงทางเดียว จึงเป็นชัยภูมิสำคัญของผู้ก่อความไม่สงบ หลายชีวิตถูกสังเวยในเหตุการณ์ที่หมู่บ้านต้นหยี ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตำรวจ ทหาร หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านสีแดงมาเป็นเวลานานนะคะ จนกระทั่งเมื่อคืนวันที่ 2 สิงหาคม 2551 ได้เกิดเหตุการณ์ลอบยิงหญิงมุสลิมที่กำลังละหมาดอยู่ในบ้าน สร้างความหวาดกลัวและสะเทือนขวัญให้กับพี่น้องประชาชน จนกระทั่งบางคนนั้นหวาดกลัวจนต้องย้ายถิ่นออกไปอยู่ที่อื่นค่ะ แต่ด้วยความเข้าใจและความพยายามที่จะช่วยเหลือและแก้ปัญหาของภาครัฐ จนทำให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านต้นหยีให้ความร่วมมือและเข้าใจ วันนี้หมู่บ้านแห่งนี้ไม่ได้เป็นพื้นที่สีแดงแล้วนะคะ กลายเป็นพื้นที่สีเขียว วันนี้ค่ะ จุ๋มจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับสามีของหญิงมุสลิมที่ถูกลอบยิงในคืนนั้น เพราะแบเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ค่ะ ท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือนายโสตพีมะดีนาค่ะนะคะแบบเป็นชาวไทยมุสลิมซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อไหร่คะแบ
เมื่อวันที่2 สิงหาคม 2551
ค่ะที่ผ่านมานี้เองนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้จุ๋มจะพาท่านผู้ชมย้อนอดีตของแบซึ่งเป็นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงสำหรับชีวิตผู้นำครอบครัวค่ะแบคะนี่คือบ้านของแบ
ใช่ครับ
ที่แบอยู่กับครอบครัว
ครับ
แบมีภรรยาหนึ่งคน
ใช่ครับ
แล้วลูกกี่คนคะ
3 คนครับ
ไปค่ะเราเข้าไปดูในบ้านกัน
เชิญครับ
บ้านคือสิ่งปลูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักพิงทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างความผาสุกของสมาชิกในครอบครัว ให้เกิดความรักความอบอุ่น และความผูกพันที่มีให้กันและกัน หรือที่เรียกว่า บ้านคือวิมานของเรา แต่สำหรับแบโสตพีมดีนา ความหมายทั้งหมดที่กล่าวมานั้นช่างตรงกันข้าม บ้านของแบคือความอ้างว้าง หวาดกลัว และเป็นความทรงจำอันเลวร้ายที่เจ็บปวดแสนสาหัส เพราะเขาได้สูญเสียสิ่งที่เขารักที่สุด ก็คือครอบครัว และต้องมีชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวง นี่เป็นบ้านแบที่อยู่กันครอบครัวนะ
ใช่
ค่ะ
อยู่กัน5 คน
5 คนนะแบเนอะ แล้วแบไม่ได้เข้ามานานหรือยัง
เกือบปีกว่าแล้ว
เหรอคะ
ตั้งแต่เกิดเหตุก็ไม่กล้ากลับมาเลย
เหตุเกิดเมื่อวันนั้นน่ะเขามา ยิงเราตรงไหนอะคะ
เขาเข้ามาทางประตูหน้าต่างเขาตีบานกระจก บานเกล็ด3 บาน
ค่ะ
คนร้ายจะต้องมีประมาณอย่างน้อย สัก4 คนขึ้นไป
ค่ะมาตอนไหนอะแบ
มาตอนหัวค่ำตอนที่แฟนผมกำลังละหมาดอยู่
เหรอคะ ประมาณทุ่มหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมคะคราวนี้พอเขาก็ตีบานเกล็ดเข้ามาในบ้านเลย
ใช่
มีอาวุธขึ้นมาด้วย
ใช่
ค่ะแล้วแบอยู่ตอนตรงนั้นอยู่ไหนตอนนั้นอยู่
ตอนนั้นผมออกดะวะห์อยู่ ผมไม่ได้อยู่บ้าน
อ๋อเหรอคะ
ถ้าผมอยู่บ้านตอนนั้นก็ไม่มีแล้ววันนี้
ค่ะก็คือ ภรรยาแบอยู่กับลูกๆ
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วแบออกไปข้างนอกไปดาวะ
ใช่
ใช่ไหมคะก็พอเสร็จปุ๊บเข้ามาแล้วแบรู้ได้ยังไงอะ
เขาโทรไปบอกผม
ใครโทรคะลูก
เพื่อนที่บ้านอบต.โทรไปบอกกำนันที่ลำใหม่ผมประชุมดะวะห์อยู่ที่ลำใหม่
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วไหนเวลาเขาเข้ามาห้องไหนภรรยาแบ ละหมาดอยู่ที่ห้องไหนคะ
ห้องนี้ครับเชิญครับ
อืม แสดงว่าเขาก็เข้ามาทางประตูหรือหน้าต่างมาทางประตูอ๋อค่ะ
มาทางประตูหน้าต่างใช่ เพราะหน้าต่างนี้เขาปิดหมด
อ๋อค่ะก็เข้าทางหน้าบ้านห้องนี้เป็นห้องด้านใน
เขาทางหน้าบ้าน
ค่ะ วันนี้ภรรยาแบร์ก็ไปอยู่กับอัลเลาะห์แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่เขาสบายไปแล้วเหลือแต่พวกเราที่ยังเป็นคนอยู่นี่ยังต้องอะไรล่ะเขาเรียกว่าต้องถูกอัลลอฮ์ทดสอบความเชื่อทางศาสนาของผม
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เพราะคนเราจะดีหรือเลวต้องผ่านการทดสอบจากอัลลอฮ์มาก่อน ถ้าใครอดทนได้คนนั้นเป็นยอดคน
ค่ะ แบร์กำลังถูกทดสอบอยู่
ใช่
คุณจุ๋มมั่นใจว่าแบร์อดทนได้
ผม ใช่ใช่ใช่
แล้วลูกๆไปไหนคะแบร์
ลูกคนเล็กเรียนอยู่ลูกคนที่สอง ไปอบรมกับทหารทางทหารเขา ไปฝึกวิชาชีพให้แล้วเขาคนโตเขาไม่ได้เรียนแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทำงานทั่วไป
อ๋อค่ะแบร์ก็เลยอยู่ที่นี่คนเดียวก็เลยอยู่ไม่ได้
ใช่ใช่
นะคะเลยไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่กำลังจะพาไป
ไม่ตอนนี้ผมอาศัยบ้านพี่สาวอยู่
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุนับจากวันที่เกิดเหตุผมก็อาศัยบ้านพี่สาวเพราะไม่มีที่จะอยู่ คำบ้านแม่ใหญ่ก็คนเยอะ
อืมค่ะ
บ้านก็แคบ
ค่ะแบร์เลยไปอยู่กับพี่สาว
ใช่
นี่เป็นสวนหลังบ้านแบร์เหรอ
ครับ
ค่ะปลูกอะไรบ้างอะจ๊ะ
ปลูกลองกองทุเรียนแล้วก็หมาก
หมากใช่ไหมทุเรียนพันธุ์อะไร
ใช่ พันมอนทอง
หมอนทองออกลูกทุกปีไหม
บางทีก็ทุกปีบางปีก็ไม่เป็น
อะไร อ๋อเป็นบางปี
ออกดอกแต่ว่าร่วงหมด
อ๋อค่ะ
มันอยู่ที่สภาพอากาศ
แล้วตอนนี้แบร์ได้เข้ามาบ้านนี้บ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่แต่เข้ามาเหมือนกัน
เข้ามาบ้าง
ใช่
แล้วแบร์คิดว่าจะขายที่บ้านหลังนี้ไหม
ไม่เคยคิด
ทำไมอะจ๊ะ
เพราะจะเก็บไว้ให้ลูกเพื่อลูกๆเพราะผมคิดว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องสงบ เมื่อมีมืดย่อมมีสว่าง
สุดขอบฟ้าท้องนภาสดใส ร้อยดวงใจฝันใฝ่ไปถึง ฟ้า
ถึงแล้วเหรอจ๊ะ
ถึงแล้วครับ
อ๋อนี่บ้านพี่สาวแบร์เหรอ
ใช่ครับ
เลี้ยงนกด้วย
น้องของหลานๆเขา
ทำไมแบร์ถึงตัดสินใจมาขอพี่สาวอยู่ล่ะจ๊ะ
เพราะผมไม่มีที่จะอยู่ไง เพราะผมรู้ว่า ขนาดผู้หญิงเขายังยิงได้และนับภาษาอะไรกับผมผู้ชายผู้เป็นสามีของเขาผมว่าไอ้พวกนี้ มัน ไม่ใช่มนุษย์นั่นแหละแต่ถึงยังไงผมก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ ให้เขา ได้มีจิตสำนึกที่ดีให้เขาคิดถึงหัวอก ชาวบ้าน ที่ไม่รู้อินูอิเน แล้วเขามายิงเขาทำไมให้เขามีจิตใจที่สำนึกและกลับมามอบตัวซะศาสนาทุกศาสนา ย่อม ทำให้คนเป็นคนดีแล้วยิ่งศาสนาอิสลามในคัมภีร์ไม่มีบัญญัติหนึ่งก็ไม่มีที่ว่าฆ่าคนแล้วได้เข้าสวรรค์ไม่มี ถ้าพวกเขายังฟังที่รายการที่มาจัด ที่บ้านผมนะ
ค่ะ
ถ้าเขานั่งดูอยู่ ให้เขาคิดแล้ว สำนึกผิดแล้วมอบตัวซะ
แบก็ให้อภัยนะ
ให้อภัยเพราะอัลลอฮ์ให้อภัยอยู่แล้ว แล้วผมในฐานะ